รูปรอโอ้ มาแล้วครับ หมอความรินครับเท่าแก่รินครับ ครับจานโดยมาแล้วครับ โอ้ จาน อ่ะ อาจารย์ลมขึ้นบ่อแล้วครับ ถ่ายไม่ทันครับสักครู่ สวัสดีครับผมพบกับ YouTube ช่องพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ นี่ครับ อาจารย์ลมไปไหนนี่ใส่งานเหมาเหรอ อ่ะดูคันต่อไปครับผม เสียกะครับผม เสียกะเสียกะ ทีมงาน เท่าแก่แอนสามแยกนะครับ โอ้ใส่เราข้างกันด้วยดินี่ ยังอยู่กับ เจ้า ซูมิโตโม เอส เอส หนึ่งร้อยสามสิบ เอฟ หก กันอีกคลิปนะครับวันนี้ ช่วงนี้ ลาลาจากงานอัดฟางอีกแล้วครับผมฝนตกดูครับน้ำท่วมบ่อแล้วครับ นี่ครับ บ่อดินกำนันโจ้นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ อือบักแชมป์ บักแชมป์หรือบักซีเดอของเราครับก็ จัดเต็มอุ้มครับ อุ้มดินเต็มปุ้งกีนะครับ ดินดินนี้ก็เหนียวนะครับเหนียวเหนียวจริงๆครับดินเหนียวนี่เหนียวจริงๆเลยครับบ่อเนี้ย เหนียวแบบโอ้โหติดกระบะติดปุ้งกีแบบสุดยอดเลยครับรถไถก็เกรดยากมากเลยครับ มันแข็งครับมันแข็ง มันแข็งและมันเหนียวเหนียวหนึบเลยนะครับ ถ้าเอาไปปูทำทางนี่ก็ ถ้ามันถ้ามัน ยังเปียกๆนี่ทำทางไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ถ้ามันแห้งนี่คือแข็งแบบ แข็งไม่ยุบไม่ไม่มีเคลื่อนเลยนะครับรถไถนี่คือ ฝันร้ายเลยครับเกรดไม่เข้าเลยครับเกรดไม่เข้าไถไม่เข้าเลยครับ แมคโครถ้า ปล่อยทิ้งไว้ให้ เอ่อ อย่างรอยรถดำที่เหยียบอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ยครับ ทางเขานี่ ถ้า ปล่อยให้มันแห้ง แมคโครยังร้องโอยเลยครับ ขุดไม่เข้าแน่นอนครับ ต้อง ต้องขูดแรงๆนะครับ ถึงจะเข้า แต่ก็ยังแข็งไม่เท่าดินดานนะครับ ถ้าดินดานแข็งนี่ก็คือ สุดๆเหมือนกันครับ อ่ะจานกะ รอดไหมนะครับ รอดไหมครับ รอดไม่รอดครับ รอดไม่รอดครับ นี่ กันชนแกถอดเลยหน้าฝน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ปลายฝนต้นหนาวอย่างงี้ ฝนตก แกถอดออกเลยครับ จานกะไปแล้วครับ นี่ครับ งานเหมา อ้าว มาต่อกับเจ้าเมกา เสียรงนะครับ เมกาเท่าแก่รงครับ เอ่อ เท่าแก่ เอ่อ ถือว่าเป็นเท่าแก่ใหม่อยู่นะครับ เอ่อ ออกรถขุดมาได้หนึ่งปีนะครับ เอ่อ ถือว่าบูมครับ ช่วงนี้เท่าแก่โรงงานเยอะอยู่ครับ งานแกเยอะนะ นี่ก็แกมา กับ เสียกะมาซื้อดินอยู่บ่อดินกำนันโจ้เห็น มาที่ไรก็เห็นทุกทีครับ จัดเต็มกล่องกันไปเลยครับผม อ่ะ ตักสุดท้ายแล้วครับผม เตรียมรอฟังสัญญาณแตรจาก รถขุดนะครับ อ๋อไม่พอ เอาจัดอีกตักหนึ่งเลยครับ ใส่ราวข้างด้วยนะลูกพี่ แบกน้ำหนักยังเลย ดู ได้จะนับเลย รีดไม่รีด อ้าวรีดแล้วครับผมเต็มกล่อง ช่วงนี้ก็พี่ไม้ ทุ่งฟางทองพี่ไม้ ทุ่งรวงทองก็ อันนี้ครับสบายสบายเลยครับ อ่ะ ปิดท้ายกับเจ้าลูฟี่นะครับเมกาเจ้าลูฟี่ จอมโจรหมวกฟางนะครับ นี่ครับสเกรง ทางขึ้นแข็งแล้วครับ อย่างนี้สบายสบายครับ นี่ อ่ะมาดูคันปิดท้ายกับเจ้าลูฟี่แล้วกัน เจ้าลูฟี่นี่ก็ น่าจะเป็นรถดั้มค่ายอีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ ก็ นี่แหละครับ สไตล์อู่เขานะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ หมอความรินครับเท่าแก่รินครับ เอาปิดท้ายครับเท่าแก่รินดีกว่าครับ ลูฟี่เช่นกันครับเนี่ยโอ้โห ผมก็ชอบนะการ์ตูนลูฟี่นี่ดูตั้งแต่เด็กๆนะครับ จอมโจรหมวกฟาง เดี๋ยวต่อเนื่องกันอีก สักคันหนึ่งนะครับกับรถ เมกาเซรินนะครับ ช่วงนี้มีแต่คนวิ่งงานเหมาครับ อ๋อรีดได้แล้วพอหนุ่ม อ๋อ เออ เออ เป็นหยังคือมันแห้งแท้ล่ะ นี่ครับ อ๋อ อาจารย์แชมป์เก็บทางให้แล้วครับผม น่าจะถึงเฟืองท้ายแล้วครับ โอ้วันนี้รถเยอะเหมือนกันดินี่ โอ้ครับ จานโดยมาแล้วครับ โอ้ จาน งานเหมาครับตอนนี้ ทีมงานกำนันโจ้วิ่งลงศูนย์ราชการครับ ท่อแกดังนะเจ้าสองร้อยสิบนี่ อ่ะเราดูจานเดือซ่อมทางก่อนครับ เอาละครับเอาตูดพุงกีรีดแล้วครับ รถไถไม่อยู่ครับ แมคโครรีดเองเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิค ของแต่ละคนนะครับ ทำยังไงก็ได้ครับให้รถดำ ออกตัวได้ สบายๆนะครับ แมคโครก็ไม่เดือดร้อนครับไม่ต้องดันตูดนะครับ อ้าว ทำแท่นก่อนครับทำแท่นก่อนครับ นี่ครับ ทำปูทำแท่นก่อนครับผม โอ้โหสวยงามจริงๆครับเจ้าสมิธโตโม่ครับ แน่รีดโตอีก เอาถอยแล้ว เข้าเกริน อืม ช่วงนี้มีแต่งานเหมาครับ มีแต่คนจัดเต็มกล่องเลยครับ กี่ตักแล้วเนี่ยไม่ได้นับเลย รถเซรินเนี่ย แดดก็อ่อนๆนะครับ แดดไม่แรงมากนะครับ บรรยากาศกำลังดีครับ บ่อดินก็ออกง่ายครับ แหมแต่งขอบข้างให้ด้วยกันดินร่วงครับ อ่าตักสุดท้ายแล้วครับผม เตรียมรับฟังสัญญาณแตรนะครับ นี่ครับ ไอ้ยา ไอ้ยา อ่ะครับผม นี่ครับ เท่าแก่รินครับ สับสามเลย ขึ้นบอเลย อ๋อจานดอย รับดินต่อแล้วครับผม ขออนุญาตปิดท้ายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ ฮีโน่ไฮเทคของอาจารย์ดอยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญ ลากันไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ